สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่วันศุกร์สุขภาพดี Healthy Friday ครับ มาพบกันอีกเช่นเคย ดูแลสุขภาพของคุณด้วยอาหารและการออกกำลังกายครับ
ใช่ค่ะ
และอาจารย์ซ่านะครับ ดรอลิสานานา อาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลก็ยังคงอยู่เพื่อจะมาแนะนำอาหารที่ดูแลร่างกายของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพูดถึงโรคที่เป็นกันเยอะเป็นกันบ่อย
อืม
เป็นกันได้เรื่อยๆ เป็นกันไม่เบื่อเลย
ค่ะ ไม่มีฤดู
<laughs> บางคนเป็นมันทุกเดือนเลย
ใช่ถูกต้อง
ไข้หวัดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะครับทำไมเราถึงเป็นหวัดกันได้บ่อยขนาดนี้
จริงๆมันก็โรคหวัดนี่มันอยู่ในเหมือนเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว อยู่ในทุกๆที่
ครับ มันมีเชื้ออยู่ในอากาศนี่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนว่าเอ๊ะหวัดจะต้องเป็นช่วงหน้าฝนไหมหรือหน้าหนาวไหม
เอ อต้องโดนน้ำโดนละอองฝนถึงจะเป็น
ค่ะบางทีบางทีใช่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นในช่วงนั้นแต่จริงๆแล้วน่ะร้อนหน้าหน้าอะไรเขาก็เป็นหมด
ครับ อืม ก็เป็นกันได้
ใช่ค่ะ
งั้นขึ้นกับความแข็งแรงของร่างกายสิครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เพราะเชื้อมีอยู่ในอากาศเราจะรับมา
อืม
บางคนก็เป็นเลยบางคนไม่เป็นก็มี
ใช่ค่ะ อยู่ที่ภูมิต้านทานของเรานั่นเองใช่แล้ว
ภูมิต้านทานของเราอ๋อฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงอาหารที่มาต้านหรือว่าป้องกันหวัดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่หรือบรรเทาก็ได้
อ่า บรรเทาก็ได้ด้วยแล้ววันนี้เราจะทำอาหารอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้เราเป็นแกงต้มจิ๋วค่ะ
ฮะขออีกที
เคยได้ยินไหม
อะไรนะ
แกงต้มจิ๋ว
แกงต้มจิ๋วคิดเองเปล่าอาจารย์ซ่า
อืมไม่ใช่อันนี้อาหารโบราณอาหารในวังนะเขาเล่ามาว่ามีพระราชธิดาองค์หนึ่งพระองค์หนึ่งเนี่ยได้ทำถวายกับพระบิดาเมื่อท่านประชวรด้วยหวัดนั่นเอง
เหรอ เหรอครับ ครับ อ๋อตั้งแต่สมัยไหนฮะ
ค่ะ รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าเลย
เขาว่ากันว่าเป็นรัชกาลที่ห้า
โอ้โหแกงโบราณมากเพราะว่าเราแทบจะพอบอกชื่อมาไม่คุ้นเลยแกงต้มจิ๋วใส่อะไรทำไมจิ๋วมีจิ๋วด้วยเอาไปต้มยังไง
นะคะ ลักษณะแกงเขาเนี่ยมันคล้ายๆแกงต้มยำนะคะ
อืม
ซึ่งแบบเหมือนไฮบริดไฮบริด
ก็ต้องเผ็ดเผ็ดเนี่ย ไฮบริด
ไฮบริดเหมือนบวกกับแกงจืด
ไฮบริดอะไร มายุคนี้เรียกไฮบริดเลยนะ
อ่าเราเรียกเองไฮบริด
เราเราไม่เรียกฟิวชั่นด้วยนะเรียกไฮบริดถ้าบอกต้มยำก็ต้องมีความเผ็ดร้อนสิ
<laughs> ฟิวชั่นเป็นไฮบริด ใช่มันจะออกเปรี้ยว
เปรี้ยวด้วย
มีสมุนไพร
อ๋อสมุนไพรด้วยไม่
นะคะแต่ว่าเราไม่มีข่าซึ่งต้มยำบางทีเราอาจจะมีข่ามีใบมะกรูดอะไรนะคะ
อ๋อ ใช่ฮะ ดูหน้าตาแล้วเครื่องปรุงแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แต่ไม่เคยได้ยินอ่ะงั้นเราลองลงมือทำกันเลยดีไหมฮะ
อืม เอาเลยค่ะ
ครับเห็นต้มน้ำไว้อยู่แล้ว
แรก ใช่ค่ะเราก็ต้มน้ำให้เขาเดือด
ครับ
นะคะพอเขาเดือดเสร็จปุ๊บเราใส่เนื้อเนื้อเนื้อวัวได้เลย
ฮะ ใส่เนื้อนะฮะอ่าเดือดพอดีเลย
นะคะเดือดพอดี
ใส่เนื้อเลยนะฮะทั้งหมดเลยนะครับเพราะเราได้
ค่ะ ทั้งหมดเลยอันนี้เราหั่นเอาไว้ในในพอดีคำเป็นลูกเต๋านั่นเอง
กับปริมาณมาแล้ว ครับ
ทานง่ายสุกก็ง่าย
อืมแล้วมัน ได้ กัดเข้าไปแล้วมันเจอเนื้อเราให้สุกนิดนึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราให้สุกนิดนึง
ครับ
นะคะถ้ามีฟองหรือน้ำรู้สึกว่าน้ำขุ่นเราก็ตักพวกไขมันหรือฟองที่เขาลอย
อืม ครับ
ขึ้นมาก็ได้นะซุปจะได้ใส
คือจะใส่เนื้อสัตว์อะไรนี่ก็แล้วแต่ความชอบหรือเหมาะสมแต่ละคนอยากจะได้บางคนไม่รับประทานเนื้ออยากจะเป็นอย่างอื่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อหมูก็ได้
หมูก็ได้ไก่ได้
น่าจะได้ได้หมด
แต่นี่สูตรดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนี้นะครับอืมฮะ
ค่ะเป็นเนื้อวัว คราวนี้เราก็ต้องรอให้เขาสุกเดือดอีกรอบ
นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเป็นพวกกะเพราโหระพาอะไรพวกนี้ฮะสมุนไพร
ทางโบราณเขาเชื่อว่าสมุนไพรพวกนี้ค่ะกะเพราโหระพามะขามเปียกพริกหอมเนี่ยมันเหมือนบรรเทาอาการหวัดทำให้ร่างกายรู้สึกอบอุ่น
หรือ ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทานแล้วบางทีจมูกโล่ง
อ๋อใช่เพราะว่าความเผ็ดร้อนน้ำมันหอมระเหยที่ออกมาจากสมุนไพรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะเคลียร์เคลียร์ ใช่ค่ะ ใช่เลย
ทำให้โล่งโล่ง
ทำให้โล่งสบายจมูก
อืมฮะ
นะคะน้ำมงน้ำมูกอะไรหรือว่าเป็นทีเป็นเสมหะเจ็บคออย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็จะบรรเทาได้ช่วยอ่ะเอามาเลยใช่ไหมอ๋อเช็คเฉยๆเช็คเฉยๆค่ะ
ไม่มีไม่มี <laughs> อันนี้อันนี้เป็น sound effect <laughs> ได้แล้วนะฮะใส่อะไรต่อครับ
ต่อไปเรามันใส่มันได้เลย
มันนะฮะ มันก็เช่นกันหั่นเป็นลูกเต๋า
พอดีวันนี้เราหั่นเล็กเพราะว่าถ้าอยากให้สุกเร็วเราก็หั่นให้เขาเล็กหน่อย
ฮะ ครับ อ๋อ
นะคะจริงเราใช้มันอะไรก็ได้
ครับประเภทไหนอ๋อ
จะเป็นมันเทศมันแดงมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดไม่ไม่ได้จำกัดอันนี้แล้วแต่ชอบ
อ๋อแล้วแต่ชอบเลย ฮะ
ก็เหมือนกับเอ่อความใหญ่ความเล็กเราก็หั่นตามที่เราชอบเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะไม่ได้จำกัดค่ะ
จะว่าไปคนที่เป็นหวัดเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เป็นโรคที่หนักหนาอะไรมากก็มีแต่มันทำให้รำคาญ
ใช
พอเป็นปุ๊บมันโอ้โหน้ำมูกน้ำตาไหลอะไรเงี้ยจะไปทำงานไปเรียนก็ไม่ได้ก็ต้องหยุดอีก
่ งั้นมันเป็นอะไรที่จริงๆมันถ้าดูในแง่พวกระบบสังคมหรือทางทางเรื่องการเงินเนี่ยมันเสียสตางค์เยอะมันเป็นอะไรที่คนต้องหยุดงานใช่ไหมหรือการทำงานด้อยลง
ครับ อืม ใช่ อ๋อฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามคือแบบอยากให้คนหลีกเลี่ยงมากที่สุดการเป็นหวัด
ครับ แล้วถ้าเป็นหวัดก็ไม่ควรจะไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆไปทำงานไปเรียนเพราะเดี๋ยวเอาไปติดคนอื่นอีก
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างเด็กเป็นหวัดเด็กเป็นหวัดปุ๊บหรือสงสัยเป็นหวัดเขาก็ให้หยุดเลย
ใช่ไหม อืม เป็นกันทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ใช่คุณพ่อมาหมด
ถ้าลูกเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายกงอาม่าอื้มเป็นหมดต่อเลยนะฮะเราใส่อะไรดีฮะนี่น้ำเดือดละ
ไม่คุ้มกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกก่อนก็ได้เราจะปรุงรส
ครับ
แล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกค่ะ
มะขามเปียกนี่ก็ได้ความเปรี้ยวนะฮะแต่สังเกตว่าแกงไทยเนี่ยเราเราจะใส่
ใช่ค่ะได้ ได้ความเปรี้ยวมาจากน้ำมะขามเปียกใช
มะขามเปียกเพราะมันหอมด้วยนะ
่ใช่ค่ะ
หอมด้วย ก็ แดงพริกนะฮะ
หอมแดงกับพริกเราก็ใส่ได้เลยนี่
โอ้โหพริกนี่เราใส่หมดนี่เลยนะ
ได้เล
โอ้โห
ย
เผ็ดร้อนแน่
คราวนี้เราก็เลือกค่ะเหมือนกันคือความเผ็ดนี่เราก็ตามใจ
ครับเราใส่ใบกะเพราลงไปนะครับแล้วก็โหระพา
ค่ะเหลือไว้นิดหน่อยไว้แต่งหน้าของเรานะคะแล้วก็คนหนึ่งรอบ
ใช่เหลือไว้ละ ฮะ ฮะโอ้โหจริงๆทั้งกะเพราและโหระพาเนี่ยสรรพคุณที่
อืมหอม
ดีก็คือทำให้มันเหมือนขับลมได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะกลิ่นหอมกระตุ้นการอยากอาหารด้วย
แล้วก็ทำให้ โล่ง อุ้ยมันจะล้นนะครับ
อุ้ยอุ้ยระวังค่ะระวังถ้าจะร้อนอันเนี้ยเขาบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยเราเอาไม้พายวาง
ฮะ ไม่ไม่ไม้พาย
ใช่ใช่วางข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ
วาง แล้วไงฮะ
แล้วมันจะพอมันล้นปุ๊บมันจะชะลอความความล้นได้อีกนิดนึงใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับถ้าใส่น้ำเยอะแล้วต้มเดือดๆแล้วฟองมันจะล้นน้ำจะล้นออกมาเอาไม้พายวางฮะ อืมแล้วถ้าไม่มีไม้พายเอาแขนวางแทนได้ไหม
อย่าอย่าเสี่ยงเลย้ค่ะอันนั้นพองอันนั้นพอง
ไม่ได แล้วของเราสุกแล้วนะเราปิดไฟนะ
นะคะ ถ้าเราสุกแล้วเราปิดไฟได้เลยโอเค
เรียบร้อย ตักเสิร์ฟ
เรายังไม่ได้ปรุงอย่าลืม
โอ้ใช่จริงด้วยลืม
เราต้องปรุงก่อน
ด้วยน้ำปลาและ
นะ
มะนาว
ถูกต้องนะคะ
นะฮะอ่ะก่อนอื่นต้องชิมก่อนสิก่อนปรุงใช่ไหม
ได้เลย สีสันนี่เริ่มสวยงาม
หน้าตาดูดีมากมีเขียวเหลืองแดงเลย
นะคะ ใช่ใช่สีเขาสวยเลย น้ำซุปก็สีดี
ต้มไฟจราจร ผมว่า เราต้องเติมความเค็มจริงด้วยเพราะยังไม่เค็ม ซึ่งนี่เรากะปริมาณไว้แล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ
ความเปรี้ยวนี่ควรจะอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันควรจะทั้ง
ใช่ค่ะ มันต้องสมดุล
มีความเปรี้ยว
นะคะเพราะมันเหมือนอย่างน้อยเขาเป็นลูกครึ่งนะเขาก็ต้องเปรี้ยวนิดหน่อยเหมือนกัน
ต้องเปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
เป็นสาวเปรี้ยวนะฮะแล้วเราบอกว่าเราเป็นอาหารที่จะสู้กับหวัดใช่ไหมก็ควร
<laughs> ใช่ใช่
มีความเปรี้ยวคือความเปรี้ยวกับวิตามินซีเป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันก็จะใกล้เคียงกันส่วนมากของที่มีรสชาติเปรี้ยวก็จะมีวิตามินซีด้วยแต่ไม่จำเป็นเสมอไป
อืม ครับ อ่า อ๋อฮะ
นะคะ
ผมตักใส่ชามเลยนะฮะ
อ่า ได้เลย
อ่าแกงต้มจิ๋วครับชามแรกที่เคย เคยได้ยินและเคยทำเลยอ่ะ
ทำ
ไม่เคยชิมมาก่อนด้วย
แต่กลิ่นเขาได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ
กลิ่นหอมเลย
เป็นไงอาจารย์ซ่าลองบรรยายกลิ่นให้คุณผู้ชมฟังสิครับ
มันรู้สึกหอมถึงเครื่องเทศ
หอมถึงเครื่องเทศ
จริงๆมีกลิ่นพริกเหมือนอมพริกนิดนึงอมความเผ็ดใช่ใช่ค่ะ
อมพริกด้วยอ่า ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลยทั้งกลิ่นทั้งสีนี้น่ารับประทาน
ใช่
นะคะ
ก็แปลกมากเป็นแกงโบราณที่เราไม่รู้จักเลยนะครับไม่คุ้นเคยแต่เนี่ย
ค่ะ
พอมีทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดก็จะช่วยต้านหวัดได้
ใช่ค่ะ
คือบางคนจะเข้าใจอย่างเงี้ยว่าเออถ้าเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็ ซื้อวิตามินซีมากินเลยเยอะๆมันก็จะทำให้หายหวัด
อือฮึ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด
ทำไมอาจารย์ซ่าไม่ใช่เหรอฮะ
จริงๆมันช้าไปแล้วอ่ะ
ช้าไป
ช้าไปแล้ว
ช้ายังไงฮะ
คือถ้าเราอยากจะป้องกันหรือบรรเทาการเป็นหวัดหรือลดระยะที่เราเป็นหวัดเนี่ยความรุนแรงเนี่ย
ครับ ครับ ต้องยังไงฮะ
เราต้องทานวิตามินซีมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
คือหมายความว่าเราควรต้องทานทานผักผลไม้
ครับ
ทุกวันอยู่แล้ว
คือตอนสบายดีอ่ะยังไม่เป็นหวัดนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ควรจะ กินวิตามินซีเยอะๆมาตอนเป็นหวัดแล้วจะมาเอาตอนนี้ฉันจะอัดวิตามินซีเข้าไปเนี่ยไม่ทัน
ใช่ใช่ ช้าไปแล้วทานไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม ฮะอันนี้เราไว้แต่งหน้าใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่แต่งหน้าเลยสีสันสวยงาม อือหือ
อืมแค่วาง้ไปเท่านั้นก็ดูสวยงามขึ้นมาทันที
ใช้ได
โอ้โห
แกงต้มจิ๋ว
แกงต้มจิ๋วครับอาหารโบราณของไทยเราตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า หน้าตาดูดีมากสีสันครบเลย
ใช่ค่ะ
เขียวเหลืองแดง
ใช่ไฟจราจร
ต้องชิมนะฮะ รสชาติจะเป็นยังไง
เอาเลยค่ะ
ครับ
อืม
แกงต้มจิ๋วไฟจราจร ไม่ใช่แกงต้มจิ๋วเฉยๆ
มา
อ่าตักมันก่อนเลย
จะเอามันและซุปก่อนนะคะ
อืม อืม
อืม
ไฮบริดอย่างที่อาจารย์ซ่าบอกจริงด้วยคือ
ต้อง
คือ ชิมครั้งแรกเนี่ยมันจะได้นึกถึงซุปไก่อะซุปไก่ที่เราเอามันไปต้มด้วยนะแต่มันมีความเผ็ดเปรี้ยว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หอม
หอมเพิ่มขึ้นไปอีกอืม
ใช่ค่ะที่ชอบอันนี้คือมันเนี่ยทานเข้าไปมันมีรสหวาน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเป็นอีก dimension หนึ่งของไอตัวซุป
ใช่
เพิ่มความ
เราใส่มันเทศหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อร่อยเลยล่ะ
ค่ะ
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานบวกกันเผ็ดร้อนโอ้ย
อืมครบ
ข้าวอยู่ไหนข้าวข้าว
เหมาะเลยเหมาะเลยได้เลยค่ะ
เหมาะเลยนะฮะ แล้วก็มีอาหารอะไรอื่นๆเพิ่มได้แต่ว่าเออสี่ชามนี่คืออะไรครับอาจารย์ซ่า
ได้ จริงๆเขาบอกว่าอาหารพวกนี้เวลาทานช่วยบรรเทาหวัดได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะคะเพราะว่า
มีอะไรบ้างครับอันนี้เนี่ยเนี่ยซุปไก่แน่
อย่างสมมุติเป็นซุปไก่ธรรมดา
ที่เราใส่แครอทใส่มันแล้วก็เอ่อมะเขือเทศ
มีมะเขือเทศซึ่งมีวิตามินซี
อ๋อ
นะคะแล้วปกติเวลารู้สึกไม่สบายอยากกินพวกอะไรอย่างเงี้ยซุปใช่ไหมคะเพราะนี้ตรงนี้ร้อนๆธรรมดารสไม่ได้จัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมาะ
ครับอืมร้อนๆด้วย ฮะ ครับ อันนี้แหละฮะ
อันนี้เป็นต้มยำปลาช่อน
แต่เป็นน้ำใส
เป็นน้ำใสซึ่งก็จะมีเครื่องเทศซึ่งคล้ายๆกับแกงต้มจิ๋วของเรา
อ๋อ ครับ ครับมีผักชีฝรั่งด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ครับอันนี้แหละฮะ
อันนี้ก็เป็นต้มยำไก่
อ๋อแต่เป็นน้ำข้นขึ้นมา
เป็นน้ำข้นนะคะก็มีรสชาติเผ็ดร้อนเปรี้ยวหวานเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
นะคะ สุดท้ายก็เป็นยำไข่ต้มมีหัวหอมช่วยเรื่องแบบบรรเทาหวัด
ครับ
นะคะน้ำมูกแล้วก็วิตามินซีจากเออมะเขือเทศด้วย
อืม ครับแล้วก็ยำนี่ก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วที่เราเติมมะนาวไปจะว่าไปอาหารไทยนี่สามารถที่จะต้านหวัดได้เป็นอย่างดีและป้องกันได้ด้วยใช่ไหม
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ถูก ใช่ค่ะแล้วบางทีอย่าลืมว่าเราทานอาหารพวกนี้มันมีเครื่องเคียงเป็นผักสดเป็นอะไร
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็มีวิตามินซีเหมือนกัน
จริงผักทั้งหลายนี่เหรอฮะ
เนาะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีผักหลายอย่างเดี๋ยวเราคุยกัน
ครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเป็นหวัดแล้วจะต้องหาพวกเปรี้ยวๆมารับประทานหรือว่าวิตามินซีทันทีตอนนั้นไม่ทันนะครับถ้าจะให้ดี
นะคะ
ให้สม่ำเสมอต่อเนื่องรับประทานกันติดต่อกันเนี่ยดูซิ
ใช่ ทุกๆวันดีกว่า
ดูว่าหวัดจะมาทำอะไรเราได้ไหม
ใช่ค่ะ
อืมก็ขอให้จัดการหรือสู้กับหวัดได้แต่เมนูแรกผ่านไปแล้วเรายังมีอีกใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะช็อตเด็ดของเราอันต่อไปคือ
คือ
น้ำพันช์ขิง
น้ำพันช์ขิงเคยยินแต่น้ำขิงกับน้ำพันช์
เออ ใช่
นี่พันช์ขิง
ค่ะ
พันช์ขิง
พันช์ขิงไม่ใช่ต่อยแบบพันช์นะคะมันคนละอันกันคนละอันกัน
ฮะ อ่า ครับยังไม่ได้วางมวยอะไรนะไม่ใช่นะจะเป็นอย่างไรหน้าตาทำไมต้องเป็นพันช์ขิงแล้วจะสู้กับหวัดได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ
ค่ะ
ชิมกันต่อไหม กลับมาชม Healthy Friday กันต่อครับคราวนี้เป็นพันช์ขิง
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะสู้กับหวัด
พอดีพันช์ขิงเนี่ยมันมีทั้งวิตามินซี
ครับ
นะคะ
จาก
จากตัว
ขิงเหรอฮะ
ไม่ใช่จากน้ำผลไม้ในตัวพันช์ที่เราผสมเข้าไป
อ๋อคือขิงเนี่ยไม่ได้มีวิตามินซีแต่ว่ามันเผ็ดร้อน
ค่ะ มันเผ็ดร้อนแล้วมีพวกน้ำมันธรรมชาติหอมระเหยซึ่งกลิ่นดีนะคะและอย่าลืมว่าบางทีเราเป็นหวัดเรามีไข้
ใช่ไหมฮะ อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วอาการที่มีไข้ในความต้องการน้ำเราเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราทานน้ำพวกนี้มันก็เหมือนได้ทุกๆอย่างด้วยได้ทั้งน้ำได้ทั้งวิตามินซีได้สารอาหาร
อ๋อ ครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์ซ่าบอกว่าเราจะได้วิตามินซีจากพวกพันช์น้ำผลไม้เนี่ยเราเลือกอะไรมาบ้างฮะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยตัวหลักๆเนี่ยของเรามีน้ำสับปะรด
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ใช่น้ำสตรอเบอรี่เข้มข้น
นี้ สตรอเบอรี่ ฮะอันนี้แหละครับ
อันนั้นน้ำมะนาว
มะนาวอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สับปะรดและสตรอเบอรี่เข้มข้นอย่างนี้
นะคะ แล้ว
เลือกสีด้วยนะสีสวย่ด้วย
ใช สีจะออกมาสวยงาม
ครับอ้าวแต่ต้องมีน้ำขิง
นะคะ ถูก
ต้มขิงก่อนไหมฮะ
เราต้มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกขิงมาหนึ่งแง่ง
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะแล้วก็ทุบนิดๆหน่อยๆค่ะใส่น้ำเลย
ฮะใส่น้ำก่อนนะครับ เอ๊ะใส่นิดเดียวเองนะ
ใส่นิดเดียวเพราะเราอยากให้ขิงเขาเวลาต้มมามันเข้มข้น
ไม่เยอะ อ๋อเป็นน้ำขิงเข้มข้นนะ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นน้ำเขาจะน้อยหน่อย
ครับ
แล้วเราก็ใส่ขิงเลย
หนึ่งแง่งนะฮะ
หนึ่งแง่งหั่นมาเรียบร้อยมีกลิ่น
อันนี้หั่นแล้วทุบเรียบร้อย
ทุบแล้ว
เพราะฉะนั้นกลิ่นจะชัดเจนมาก
ใช่นะคะหอม
อืมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
ผมนี่ชอบน้ำขิงมากนะ
อืมถ้าชอบมากก็อาจจะใส่ได้เยอะกว่าอีกก็ได้เพิ่มก็ได้นะคะ
เออเพราะมัน ความความเผ็ดร้อนของขิงอะ
ใช่
ต้มไปนานแค่ไหนครับ
จริงๆก็แค่ให้มันมีกลิ่นหอมเท่าที่เราชอบนั่นแหละค่ะ
อื มฮะ
แค่นั้นเอง
ก็ทิ้งไว้สักนิดนึงให้กลิ่นออกมาให้ชัดคือบางคนที่ต้องเดินทางเยอะๆฮะเราไปเจออากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยกลัวเราจะไม่สบายไหมเป็นหวัดไหมอะไรเงี้ย
สักแป๊บ ค่ะ อืม
อาจารย์ซ่าแนะนำไงดี
ปกติเขาจะแนะนำอาจจะทานวิตามินซีเสริมนะคะ
ครับ อืม
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนที่เราจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันอาจจะเกิดความเครียดหรือมีมลภาวะสูง
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
หรือไปที่ที่หนาวมาก
ใช่หรือว่าเราจะรู้ว่าเราจะนอนไม่เพียงพอทำงานหนักเกิดความเครียดอะไรพวกนี้ค่ะก็ช่วยได้
ๆครับอืม ครับ ซื้อเป็นวิตามินซีมาเสริมแต่ว่าต้องรับประทาน
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนจะไปเจอสภาพแบบนั้น
ประมาณ หนึ่งถึงสองอาทิตย์ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไปถึงแบบนั้นแล้วแล้วซื้อไม่ทันใช่ไหม
อาจจะช้าเกินไปอาจจะช้าเกินไปแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อไอ้ตัวเม็ดจะทานผักผลไม้เยอะๆก็ได
ไม่ทันนะฮะ ครับ อ๋อก็ได้ใช่ไหมฮะ
้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ
อื
ใช่ใช่
มที่เห็นหน้าตาคุ้นเคยเลยฝรั่งฝรั่งวิตามินซีเยอะนะบางคนไม่รู้ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
อ่า ใช่ค่ะไม่มันไม่เปรี้ยวถูกต้องแต่ว่าเขาวิตามินซีสูงแล้วเราทานได้เยอะเพราะฉะนั้นได้วิตามินซีเยอะจากน้ำฝรั่ง
อืม ครับ อืม ผมชอบมากสับปะรดอันนี้เปรี้ยว
สับปะรดอ่านแน่นอนเปรี้ยว
บางลูกหวานมากก็เปรี้ยวน้อยหน่อยวิตามินซีน้อยลงป่ะ
<laughs> ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะฮะ ครับเพราะมะละกอยังมีวิตามินซีเหรอฮะ
ถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกันคือเขาไม่ได้เปรี้ยวแต่วิตามินซีเขาก็มี
ครับ อืม อ๋อ
นะคะและได้สารอาหารอย่างอื่นด้วยเพราะเขามีสีส้มสีเหลือง
โอ้นี้ หลายท่านก็ไม่รู้เลยมะนาวนี่รู้อยู่แล้วแต่ลูกเล็กๆนี่อะไรฮะ
อ่ะชัดเจนและนี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรฮะ
มะขามป้อม
มะขามป้อม
เปรี้ยวปี๊ดของจริง
สุดๆเลยอันนี้สุดนะฮะอันนี้ก็แน่นอนเพราะเปรี้ยวมาก
<laughs> วิตามินซีเยอะมาก
แล้วผักล่ะครับ
ผักจริงๆคนก็เอ๊ะไม่บางทีมันไม่เปรี้ยววิตามินซีเยอะได้ยังไง
ใช่ ขึ้นช่ายอย่างเงี้ยมีวิตามินซีเหรอ
<laughs> เขาก็มีของเขาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นที่หลักๆในวิตามินซีเยอะก็จะเป็นพวกกะหล่ำ
มีนะฮะ ครับกะหล่ำปลีมะเขือเทศ
นะคะแล้วก็มะเขือเทศ นะจริงคะน้าเขาก็มี
ก็มีนะฮะอืม
นะคะแล้วก็ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนก็มี
ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นหลายๆอย่างว่าจริงๆวิตามินซีมันอยู่รอบเราเลย
อ๋อ ครับ อืม
นะคะ
นั่นโดยสรุปนะรับประทานผักผลไม้เยอะๆหลากหลาย
อืม ค่ะ ถูกต้องหลายๆสีหลายๆแบบถูกต้อง
ก็ได้ วิตามินอ๋อ ทั้งวิตามินซีเกลือแร่อะไรมา
ค่ะ
พวกที่ไม่ชอบผักหรือเขี่ยผักทิ้งก็เสียใจด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ น้ำขิงหอมเลย
อู้น้ำขิงเราดูดีมากแล้วครับงั้นเดี๋ยวเรากรองเลยนะฮะ
ได้ค่ะ
อ่าพอได้เสร็จแล้วก็กรองแต่ว่าต้องทิ้งไว้ให้เย็น
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็มีที่ทำเสร็จแล้วทิ้งไว้ให้เย็นหน้าตาเป็นอย่างนี้
ถูกต้องอ่า
อ่า
อันนี้เราก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราผสม
งั้นผมปิดไฟเลยนะ ครับเรามีน้ำ
สตรอเบอรี่เข้มข้นเราก็เทได้เลยค่ะอันนี้เราตวงไว้เรียบร้อยแล้ว
สตรอเบอรี่เข้มข้น อันนี้เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
เรียบร้อย <laughs> เข้มข้นมากเห็นชัด
<laughs> มีวิตามินซีด้วย
ค่ะอันนี้เราก็เป็นน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดนะฮะผสมไป
ค่ะ ค่ะกลิ่นเนี่ยหอมเลยแค่นี้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำขิง
มาเลยฮะ น้ำขิงเนี่ย เราก็ดูปริมาณเราใช้ประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ซีซี
ห้าสิบซีซี
สักครึ่งหนึ่งนะฮะ
นะคะ โอเคประมาณนั้น
อืม
นั้นสีสวยนะคะพอคนให้เข้ากันปุ๊บเราก็ใส่น้ำมะนาวกับเกลือ
เดี๋ยวนะฮะด้วยความชอบน้ำขิงขออีกนิดนึง
เอาชอบเอาอีกได้ อันนี้ก็ใช่เช่นกันคือชอบมากชอบน้อยนี่ผสมตามใจชอบ
ฮะทำไมต้องใส่เกลือล่ะครับ
นะคะ อันนี้มาเพื่อรสชาติที่สมดุล
มะนาวและเกลือนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นรสชาติใส่หมดเลยค่ะ
มะนาวนี่ใส่หมดนะฮะ ความเปรี้ยว เกลือ เค็มเค็มตัดหวานใช่ไหม
เราต้อง balance สมดุลสมดุลรสชาติแล้วก็คนให้เกลือเขาละลาย
ครับ
นะคะเสร็จจบ
จบแล้ว
จบแล้วน้ำพัน
ง่ายมากเลย
ง่ายมากง่ายมาก
ครับ แค่นี้ก็จะได้เครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยแล้วก็หวานอร่อยด้วยนะฮะอืม
ค่ะแล้วก็มีวิตามินซีสูงอ่ะ
ฮะ อ่าเรียบร้อย
เสร็จปุ๊บเสิร์ฟได้เลยเรามาทางนี้นะคะ
เสิร์ฟ เตรียมอะไรไว้ฮะ
น้ำแข็ง โอเค
เสิร์ฟพันช์เขาน้ำแข็งไม่เยอะใช่ไหม
อีกสักครึ่งหนึ่ง
อ่า
พออ่ะ
โห อ่าสีสันสวยนะฮะ
สวยเลยค่ะ
อุ้ยแต่ว่าอาจารย์ซ่า
อืม
ผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเป็นหวัดทำไมใส่น้ำแข็งล่ะครับ
ทำไมคะ อ๋ออันนี้เราเหมือนทานเพื่อป้องกันหวัดป้องกันหวัดแต่แน่นอนค่ะคนที่เป็นหวัดแล้วเขาไม่แนะนำให้ทานอะไรเย็นๆเพราะมันไปกระตุ้นการไอนั่นเอง
อ๋อ ครับ อืม ครับ นี่คือดื่มก่อนจะเป็นหวัดนะครับเพื่อจะป้องกันแล้วก็ต้านทานเอาไว้อ๋อแต่ถ้าเป็นหวัดอยู่ยานะฮะก็
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ อย่าไอแค่ๆนะคะ
ก็ <laughs> ใช่ใช่ อ่ะ
ได้แล้ว
เรียบร้อย นี่มีอะไรฮะมะนาว
แล้วก็มะนาวตกแต่งสวยงาม
ฟึบหูมืออาชีพมากอะ
สี
เสร็จแล้วฮะ มาถึงขั้นตอนสำคัญครับเชิญครับ
เย้ เอาก่อนเลยนะคะ
<laughs> ก่อนเลยฮะ เป็นไง
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
มันเป็นไงฮะ
มันหอม
หอมขิง
ทุกอย่างรวมกันได้ลงตัวแล้วก็มีรสชาติของ ความเค็มนิดนึงปิดท้าย
อืม
นะคะ
พูดต่อไปสิ
หวานอมเปรี้ยวมีอะไรอีกคะวิตามินซีเยอะ
ชิมอยู่ พูดต่อไปเลย อืมอืม
สวยหน้าเด้ง
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วโอเค
<laughs> นี่แหละครับก็คืออาหารที่เราแนะนำเพื่อที่จะต้านกับหวัดสู้กับหวัด
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็ขอย้ำให้ให้อาจารย์ซ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นหวัดปุ๊บจะมากินอาหารพวกนี้มาหาวิตามินซีรับประทาน
อืม ช้าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยเราต้องพยายามมีผักผลไม้
ครับ อืม
ในเกือบจะทุกมื้อที่เรารับประทานถ้าเป็นไปได้นะคะนอกจากนั้นแล้วเราทานผักผลไม้แล้วเราต้องออกกำลังกายอีก
ครับ อ๋อสำคัญยังไงฮะการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะสู้กับหวัดได้ยังไงฮะ
นะคะ มันเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานหวัดโดยธรรมชาติ
อ๋อฮะ
นะคะออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ช่วยเรื่องตรงนั้นได้
ครับ
อีกแน่นอนคือพักผ่อนอย่างเพียงพอนอนหลับดีๆ
อื ม ครับ
ก็ช่วยได้นะคะแน่นอนมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเช่นมลพิษความเครียดหรือเชื้อโรคต่างๆอันนี้เราเป็นเรื่องที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ไอ้พวกอย่างเนี้ยที่เราทาน
อาหารออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพออันนี้
อันนี้เราทำได้หมด
เราเลือกได้เราทำได้เพราะฉะนั้นควรจะทำนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับขอบคุณอาจารย์ซ่ามากๆนะครับที่มาแนะนำให้เราสู้กับหวัดได้ในวันนี้เดี๋ยวพอเรื่องอาหารเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกายคุณบ๊วยและอาจารย์ต้นรออยู่แต่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดี ใช่ ถูกต้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตันตรันตันแตนเฮ้ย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 
ก็คือบาร์เบล ใช่แล้วบาร์เบล
บาร์เบล
บาร์เบลเนี่ยเอ่อวัตถุประสงค์เนี่ยเขาเอาไว้ฝึกพวกตัวกล้ามเนื้อพวกมัดใหญ่ๆมัดหลัก
และบาร์เบลเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วนของร่างกายไหมครับ
ๆใช่
หนักกว่าเดิมไหม
หนักกว่าครับ ไม่ลงละ
โอ้เยี่ยมเลย อันนั้นแหละครับที่ต้องการ
เหงื่อเหงื่อเริ่มมาแล้ว
เวลาเริ่มไม่ไหวจะเป็นอย่างนี้ครับพี่
นั่นเหงื่อเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้านัดโทรศัพท์เข้าอันนี้แกล้งปะเนี่ย
แป๊บนึง
ที่ช้านี่คือเก่งให้มันได้มากขึ้นเหรอครับ
ช้าคือ จะไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ย